หอมฉุย น้องค่ะ ลูกค่ะลูก มันไม่ใช่ที่นอนนะคะ ออกมาค่ะ หอมฉุยหนูจะมานอนในนี้ไม่ได้นะลูก หอมฉุยจ๋า หอมฉุย หอมฉุยคะ ออกมาเร็วลูกมาเร็ว มาเร็ว ออกมาเร็ว ออกมาเร็ว ออกมาลูก มันนอนในตู้เย็นไม่ได้เดี๋ยวก็ช็อกตาย ออกมา ไม่ออก ออกมา ออกมาเร็ว เร็ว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 
ไปลงไป
ออกมาเร็วลูกเร็ว ออกมาเร็ว ออกมาเองมา เร็วเร็ว